สวัสดีค่ะ ทุกคนอายุเท่าไหร่คะ เกินยี่สิบห้าใช่ไหมคอลลาเจนมันผลิตแล้วนะ ต้องซื้อคอลลาเจนไปเสริมเองแล้วนะคะ วันนี้แนะนำเป็นนะคะโซลาคอลลาเจนที่มีตระกูลเบอร์รี่เยอะแยะมากมาย วันนี้มากินกันนะคะว่ารสชาติเป็นแบบไหน คุณสามารถเทใส่ปากกินได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะชงให้คุณดูนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆ สบายๆนะคะ ฉีกซอง เอาน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ เทแบบนี้เลย ใครที่คิดว่าคอลลาเจนไม่สำคัญคุณคิดผิดนะคะ เพราะคอลลาเจนช่วยเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะ ใครที่ปวดกระดูกหัวเข่าคุณต้องรีบกินเลยนะ เพราะกระดูกหัวเข่ามันเหมือนข้อที่มันสีกัน กระดูกกับกระดูกมันชนกันนะคะ มันก็เลยทำให้เราปวดนะคะ แค่เนี้ยเสร็จแล้ว ระหว่างวันสามารถกินแทนน้ำได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่าเฮ้ยวันหนึ่งกินน้ำได้น้อย คุณเอานี้ไปใส่ ให้มันมีรู้สึกเปรี้ยวๆหวานๆจะได้จิบน้ำไปทั้งวันนะคะ เพราะปกติเรากินน้ำเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่อร่อยเราก็เลยไม่อยากกิน แต่จริงๆน้ำมีประโยชน์มากๆนะคะ น้ำช่วยอะไรหลายอย่างในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรกินคือคอลลาเจน และกินน้ำตามนะคะ
ยังไม่เปิดเลย